มาดูที่ครูบอกว่าเมื่อกี้จากหัวคิ้วเป็นหางคิ้ว 1.5 นะคะ ตรงนี้ 1.5 นะคะ ส่วนตัวคิ้วถึงตรงนี้ 6 เซนนะคะ 6 เซน ที่ครูบอกว่า หางคิ้วควรยกขึ้น เพราะว่าจะได้ดูไม่ตกนะคะ 0.5 นะคะ จุดโก่งของคิ้วนะคะ ส่วนมากอยู่ที่4 เซนนะคะ ส่วนที่ขึ้นไปจุดสูงสุดของจุดสูงสุดคือจุดโก่งของคิ้วเนี่ยค่ะ ก็คือเอา 1.4 ละกันนะคะ หรือ 1.5 ก็ได้ ถ้าไม่ถนัด 1.4 ตรงตัวคิ้วนี่คือความหนาของคิ้วก็ 0.5 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีจุดขวัญคิ้ว จุดขวัญคิ้วคือจุดตรงไหน ขวัญคิ้ว มันก็จะเป็นจุดที่ขนคิ้วตรงนี้กำลังขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกขวัญคิ้วเห็นไหมคะ จากหัวคิ้วกำลังขึ้นไปอย่างเงี้ย มันเรียกขวัญคิ้วนะคะ จุดขวัญคิ้วก็จะอยู่ประมาณ 1.5 จากเจอหัวคิ้วนะคะ จากขนคิ้วอะค่ะ เสร็จแล้วเราลากเส้นตรงนะคะ เส้นตรงก่อน เพราะว่าบางทีเราอาจจะมือไม่นิ่ง ยังไม่สามารถลากเส้นที่ไม่ตรงไม่ได้นะคะ เราก็ลากไปก่อน ลากเสร็จแล้วก็ ค่อยมาเกานะคะ เกาตัวมัน ดูว่ามันไปตรงไหนของเส้น เนี่ยผิด รู้ว่าทำไมมันยาวจัง เนี่ยมันผิดแค่องศานิดเดียว แล้วอันนี้เส้น องศานิดเดียว เอาประกาศจุด